สวัสดีค่ะ วันนี้มาคอยละมาเอ็ดยำจ้ะยำหมูยอ อันนี้น้ำน้ำหมูสับค่อยต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เอ็ดแบบนั้นเลยจ้ะ อันนี้ค่อยผสมหมูยอกับไอ้ไส้กรอกค่ะ เครื่องก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมแล้วค่ะ มะเขือเทศจ้ะ ไอหอม ผักชีต้นหอมจ้ะ ค่อยต้มมาเรียบร้อยแล้ว พริกค่อยก็ตำมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวค่อยปรุงเลยจ้ะ ค่อยละเสิร์ฟพริกลงไปเลยนะ เสิร์ฟพริกลงไปแล้วค่ะ ค่อยละปรุง ใส่ชูรสเลยค่ะ เสิร์ฟน้อยก็แซ่บน้อยเสิร์ฟหลายก็แซ่บหลายนะคะ อันนี้เสิร์ฟน้ำตาลค่ะ แล้วแต่ผู้มักนะคะเด้อ อันนี้น้ำเปล่า ไอ้ไม่เป็นว่าโทษทีค่ะ น้ำมะนาวค่อยนะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ให้ตามสไตล์ สาวภูไทค่ะ ตามสไตล์สาวภูไทนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ค่อยก็ละลายเป็นหมูสับเลย ค่อยขี้ค้านแยกอีกจ้ะ ค่อยขี้ค้านแยกอีกนะ ละลายไปเลย ว่ามีส้มอ่ะ ไม่ค่อยส้มอ่ะ มะนาวไม่ค่อยส้มมาเลยจ้ะ ก็น้ำปลาอีกหน่อยจ้ะ ใส่ชูรสอีกนิดหน่อยค่ะ ขอชิมก่อนเด้อ อืม เอ็ดแบบธรรมดาค่ะ กินแบบธรรมดา มันหลายโพดจะค่อยไม่เซอร์หลาย เซอร์แค่นี้พอ เซอร์วุ้นเส้นค่อยค่ะ เซอร์วุ้นเส้นลงไปแล้วกันค่ะ คนละเอ็ดแยกไปจับ เดี๋ยวมื้ออื่น เอาไว้เอ็ดไปกินที่ทำงานนำจ้ะ ไว้เอ็ดไปกินที่ทำงานนำ เอ็ดง่ายๆจ้ะ ยำง่ายๆ ใส่น้ำปลาจักหน่อยก็ได้จ้ะ ก็จะจางว่ะ น่ากินค่ะ เดี๋ยวไปตักใส่จานก็ได้จ้ะเด้อ พอดีละ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามไหมคะ น่าอร่อยไหมคะ <laughs> คลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เอ็ดแบบสไตล์สไตล์บ้านนอกเฮาอะค่ะ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรจ้ะ เอ็ดแบบบ้านๆนะคะ ยำหมูยอจ้ะ เอ็ดบ้านๆคือบ้านเฮานะคะ งั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาชมยาใจสาวภูไทจ้ะ ต้องขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ